สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ตุลากัน เช้าๆมาดูน้องแมวเล่นค่ะ น้องแมว กำลังมาดูนกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือน้องกวางค่ะ น้องกวางกำลังดูนกค่ะพี่น้อง น้องกวางกำลังดูนกค่ะ ตัวอื่นขึ้นมาที่ลูกปีนขึ้นมา น้องหมีขึ้นมา นั่นแหละค่ะ น้องหมีก็ขึ้นมาเรียบร้อยจ้า มีน้องหมี มีน้องกวางทองนะคะ ที่ดูนก อยู่ข้างหน้าต่างนะคะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยค่ะ น้องแมวมาดูน้องแมวสวยๆตอนเช้าๆ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ เย็นสดชื่นค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะเอามาดูหน้าต่างนี้มีใคร อ้าว มีน้องเสือค่ะ น้องเสือกับคุณแม่ทองเทา ดูนกอยู่ข้างหน้าต่าง หลังจากที่ไม่ได้ดูนกหลายวันแล้วค่ะ เป็นไงลูก ดูนกสิเป็นยังไงอดุกกระดุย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  เห็นนกไหมลูก เห็นนกไหมครับ เห็นนกไหมครับ อากาศดีดีค่ะวันนี้เย็นเย็นเป็นเย็นเย็น ค่ะสำหรับช่องคมพันธุ์ตุลากันนะคะ ก็ถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็เกี่ยวกับวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน ของครอบครัวโคมพันธุ์ตุลากันนะคะ แล้วก็ มาดูน้องแมวสวยๆนี่ค่ะ อุ้ยลูกกวางครับผมเป็นอะไรถึงหลับตาลูก เป็นอะไรถึงหลับตา นี่ค่ะน้องกวางสวยๆอันนี้ก็ขาประจำเขาละค่ะเนี่ย น้องหมีนะคะดูนก น้องหมีก็จะชอบดูนก เจอนกไหมครับ เจอนกไหมลูกเจอนกไหม เจอนกไหม อย่าไปปีนลูกเสืออย่าไปปีนจะปะ มาดูนกกันดีกว่า นี่ค่ะ น้องเสือก็ดูนก น้องเสือก็จะชอบดูนกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะภาพน้องแมวสวยๆนะคะตอนเช้าๆนำมาฝาก FC ทุกท่านค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ